หลังจากที่เราทำการสร้างงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะทำการเผยแพร่งานของเรานะครับ ออกไปสู่สายตาประชาชนกันบ้าง แต่วิธีการเผยแพร่งานของเรานั้นก็มีหลายรูปแบบนะครับ อันดับแรกผมทำการสร้างงานของผมเสร็จขึ้นมาแล้ว เป็นลักษณะ Cartoon เป็นช่วงหรือว่าตอนหนึ่งของ Cartoon จากนั้นนะครับผมก็ไปที่ Control Test Movie แล้วก็เลือก Test นะครับ เพื่อแสดงภาพลักษณะ Cartoon ขึ้นมา ก็จะเป็นฉากหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Cartoon ที่เราสร้างขึ้น โอเคครับ จากนั้นนะครับผมก็ปิดไป ก็เป็นลักษณะของการเดินเข้ามาจะชนช้างของทั้งสองฝ่าย เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะแสดงงานของผมนะครับ ให้ดูนะครับว่าลักษณะงานผมนั้นมีแค่สอง layer เท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วผมก็ทำงานโดยการซ้อนวัตถุลงไปใน Instance ต่างๆ ผมเลือกในส่วนของ Show All นะครับ เพื่อที่จะแสดงพื้นที่การแสดงในส่วนของ Stage นั้นให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีทั้งหมดนั้นมีอะไร เมื่อเราเลื่อนตัวเลื่อนไปนะครับ ก็จะเห็นว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่ ผมเลือกไปที่วัตถุนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป สังเกตว่าผมมีการสร้างวัตถุนะครับ ซ้อนลงในส่วนของรูปแบบกราฟิก และเมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปอีกนะครับ ก็จะสังเกตว่ามีการซ้อนเพิ่มลงไปอีก แล้วก็ออกมานะครับ แล้วก็คลิกเลือกในส่วนวัตถุต่างๆ ก็จะเห็นว่าผมมีการสร้างวัตถุซ้อนวัตถุลงไปนะครับ เอาละครับ เมื่อเราทำการสร้างงานออกมาแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Publish Setting เพื่อทำการปรับแต่งค่าต่างๆ เพื่อที่จะนำออกไปใช้งาน ถ้าเกิดเราทำการ Setting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกไปที่ Publish ได้เลย ในกรณีที่ Flash นะครับ ตั้งค่าพื้นฐานเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นามสกุล เอส ดับเบิลยู เอฟ ออกมา นั่นก็คือไฟล์ในลักษณะตัวนี้นั่นเองนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะมีการแสดง เอาละครับ ผมปิดไปก่อน คราวนี้เราจะทำการแปลงงานของเราออกไปใช้ในรูปแบบต่างๆนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่ Publish Setting กัน ก็จะเห็นนะครับว่า Flash นั้นมีการทำงานโดยการเลือกที่ default นะครับ เป็น Flash เอส ดับเบิลยู เอฟ ไว้อยู่แล้วนะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อ จากนั้นก็กำหนดนะครับ รูปแบบของ JPEG Quality ก็คือลักษณะของภาพ JPEG ที่อยู่ใน Flash ของเรานี้นะครับ จะกำหนดคุณภาพเป็นเท่าไหร่ ให้เป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ ขนาดของไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้น ถัดมานะครับ ก็จะมาดูในส่วนของ Audio Stream แล้วก็ Audio Event ซึ่งเป็นลักษณะของเสียงที่เรากำหนดไว้ลงใน Flash นั่นเอง ซึ่งเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถกำหนด Sound Setting ได้ ให้เป็นรูปแบบเสียงของ เอ็ม พี สาม raw file หรือว่าเป็น Speak หรือเป็นแบบ เอ ดี พี ซี เอ็ม ก็ได้ เป็นรูปแบบของ ซี ดี Audio เลยทีเดียว ซึ่งจะทำให้ไฟล์มีขนาดใหญ่ แต่เสียงก็จะคมชัดและก็ใสมากขึ้น แต่ถ้าเป็นรูปแบบของ Speech นั้น ก็จะเป็นลักษณะของเสียงพูด เสียงโทรศัพท์ เสียงวิทยุนะครับ ลักษณะของเสียงนี้ก็คือจะค่อนข้างที่จะคุณภาพต่ำ แต่ไฟล์นั้นจะขนาดเล็กลงมากเลยทีเดียว เราก็สามารถกำหนดไปได้ แล้วก็กำหนด bitrate นะครับ ก็คือการบีบอัด ยิ่งบีบอัดให้ต่ำเท่าไหร่ก็คือคุณภาพเสียงก็จะยิ่งแย่นะครับ แต่ขนาดไฟล์ก็จะเล็กลง แต่ถ้าเกิดกำหนดเป็นรูปแบบของ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลไบต์ per sec นะครับ ก็คือคุณภาพเสียงก็จะดีมากเลยนะครับ แต่ก็จะมีไฟล์ใหญ่ไปด้วย ซึ่งก็เลือกนะครับว่าเราจะใช้แบบไหน แล้วก็แบบ Quality นะครับ ก็คือให้รูปแบบเสียงนั้นเป็นแบบธรรมดาครับ หรือว่าแบบ fast แล้วก็ medium หรือว่าแบบ best เลยนะครับ ก็กดปุ่มโอเค ซึ่งเราก็สามารถกำหนดได้นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็กำหนดรูปแบบเดียวกัน ถัดมานะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ถ้าเราทำเครื่องหมายที่หน้าช่อง เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ผมเอาออกไปก่อน มาดูในส่วนของ GIF Animation กันบ้าง ก็คือการสร้างในรูปแบบของภาพแบบ GIF Animation นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถตั้งชื่อนะครับ แล้วก็มีนามสกุล GIF ติดเข้ามา เลือกรูปแบบไซส์นะครับว่าเป็น Match Movie ก็คือให้พอดีกับขนาดหน้าจอที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ใน Workspace หรือเราจะกำหนดขนาดหน้าจอของเราเองก็ได้นะครับ ให้มีความเล็กหรือว่าใหญ่ตามไซส์ที่เราต้องการได้ จากนั้นนะครับ ถ้ากำหนดเป็น Static นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นภาพนิ่งๆนะครับ ที่เฟรมที่เราได้ทำการเลือกนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นเฟรมแรกก็จะกลายเป็นภาพแข็งๆ เป็นภาพปกติไป แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบ Animation ก็จะกลายเป็นภาพ Cartoon นะครับที่ถูกสร้างขึ้น แล้วก็จะเป็นแบบ loop ไหม ก็คือเล่นวนไปเรื่อยๆ หรือกำหนดแบบ repeat นะครับ ก็คือกำหนดเป็น หนึ่ง รอบ สอง รอบ หรือ สาม รอบก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ซึ่งผมเองก็อาจจะกำหนดเป็นลักษณะวนไปเรื่อยๆ แล้วลักษณะ color ก็กำหนดสีนะครับ เป็นลักษณะต่างๆ เช่น optimize color ก็คือกำหนดให้มีการบีบอัดสี หรือว่าเป็นแบบ smooth ก็คือสีนั้นก็จะเรียบลื่นไป การบีบอัดสีก็จะช่วยให้ขนาดไฟล์เล็กลงนะครับ แล้วก็ Dither Solid นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการแทนสีกันในลักษณะสีใกล้เคียง เพื่อที่จะทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กลง แล้วก็มีการปรับสีในรูปแบบต่างๆนะครับ ปรับเป็นลักษณะของเว็บ สองร้อยสิบหก สี ก็คือกำหนดไว้มีแค่ สองร้อยสิบหก สี เพื่อที่จะทำให้ขนาดไฟล์เล็กลงนะครับ ในกรณีที่ปรับเป็น GIF Animation ถัดมาก็มาดูในส่วนของ JPEG นะครับ ถ้าเราทำการปรับในส่วนของ JPEG นี้นะครับ ก็จะได้เป็น เจ พี จี ขึ้นมา ก็จะเป็นภาพนิ่งๆนะครับ ไซส์รูปแบบตามต้องการ หรือจะเป็นแบบ Quality นะครับ ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคมชัด ถัดมาก็เป็น พี เอ็น จี นะครับ ก็เป็นรูปแบบรูปภาพลักษณะของ พี เอ็น จี ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับในรูปแบบของฟิลเตอร์ได้นะครับ โดยการปรับเป็นลักษณะของ แปด บิต ยี่สิบสี่ บิต และก็เป็น ยี่สิบสี่ บิต with Alpha นะครับ ก็คือพื้นไหนที่เป็นสีขาวนะครับ หรือว่าไม่ได้มีการกำหนดสีไว้นะครับ พื้นนั้นก็จะเป็นลักษณะพื้นโปร่งใส ก็จะเป็นลักษณะการปรับแต่งสีนะครับ ถัดมานะครับก็เป็น Windows Projector นั่นก็คือจะปรับออกมาเป็นลักษณะ exe นั่นเอง ก็คือถ้าเกิดเราทำการคลิกเลือกที่ Windows Project นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ exe ออกมานะครับ โดยการทดลองนะครับ ผมจะคลิกที่ปุ่ม Publish เราก็ได้เป็นไฟล์ exe ซึ่งไฟล์ exe ตัวนี้นั้นสามารถที่จะ Copy แล้วก็ไปเปิดเครื่องไหนก็ได้นะครับ แม้ว่าจะไม่มี Flash ก็ตาม ก็จะสามารถแสดงได้เหมือนกับโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเลยทีเดียว ผมดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะสามารถเล่นไฟล์ Flash ได้กับทุกๆ เครื่องนะครับที่เป็น Windows ผมก็ทำการปิดลงไป ถัดมานะครับก็จะเป็น Mac Projector นะครับ ก็คือจะเป็นนามสกุล .app นั่นก็หมายความว่าเราก็สามารถนำโปรแกรม Flash ตัวนี้นะครับ แม้ว่าจะสร้างบน Windows แต่เราก็สามารถลงไปเปิดในเครื่อง Macintosh ได้นะครับนำไปเปิดกับเครื่อง Mac ที่ไหนก็ได้ เช่นเดียวกับตัวนี้นะครับ ก็คือ Win Projector ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำไปเปิดกับเครื่อง Windows เครื่องไหนก็ได้ เอาละครับ เรามาดูในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล กัน เมื่อเรากำหนดในส่วน เอช ที เอ็ม แอล แล้ว เราก็เลือกที่ Publish นะครับ แต่ผมจะคลิกที่ปุ่มโอเค แล้วก็มาเลือกที่ Publish ตรงนี้ ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อเราทำการเซตค่าต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นแบบ เอช ที เอ็ม แอล หรือว่าเป็น Win Projector แล้ว เราก็สามารถ Publish ได้ที่ในส่วนนี้นะครับ ผมคลิกทำการ Publish เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็นำในส่วนของไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้กับไฟล์ Flash เอส ดับเบิลยู เอฟ ตัวนี้ สอง ตัวนี้นะครับ เปิดในเว็บเพจได้เลย ก็สามารถนำไปใส่ในเว็บเพจ แล้วก็เปิดผ่านเว็บได้ ผมจะทำการดับเบิลคลิกนะครับทำการเปิดผ่านหน้า Internet Explorer เมื่อเราทำการคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมีส่วนที่ให้รันในส่วนของ Flash หรือเปล่า ก็เลือกในส่วนที่ให้เรารัน ก็กดปุ่ม Yes เพียงเท่านี้นะครับ Flash ก็จะทำการแสดงในส่วนของเว็บผ่าน เอช ที เอ็ม แอล ให้เราได้แล้วนะครับ มันก็จะทำการปิดไป เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ Flash นั้นแสดงงานของเราในรูปแบบไหน ในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล ก็จะมีในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ไฟล์ เอส ดับเบิลยู เอฟ ในรูปแบบของโปรแกรมบน Windows นะครับ ก็เลือกเป็นลักษณะเป็น exe นะครับ เป็น Win Projector ออกมาได้ เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำ Flash ของเรานั้นไปเผยแพร่ในเครื่องต่างๆได้นะครับ แม้กระทั่งเครื่อง Macintosh ก็ตาม